<laughs>
มาไปเก็บมาแม่อี
มาไปอี
ห้วย
มันครบจะบ่พ่อเฒ่า มันเป็นอันนั้นนะ คันบ่เคยเห็นแล้วมันอยากแง่งๆๆ ซื่อได้ แต่มันก็บ่ครบ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีป้าลุง
สิลาบหมาเบิ่ง
หากะมาแต่ตักน้ำส้างพี่น้อง ตักน้ำส้างมาเวียนกิน บ่าวจ้อยไปแก่มาสองสามกะพุ้ยพู้น
น้ำส้างอยู่ไส
น้ำส้างอยู่ส้างบุญ
ไป ไป ไป
ไปดิพี่น้อง
ไป
หนูไปด้วย
ไปยัง
ไปยัง
เอ้า เปิดแต่เมื่อคืนนี่ อันนี้เอียงหั่นแหละ
ไปซื้อขนม
ทำไม ทำไมต้องกูด้วย ฮะ ทำไมต้องกูด้วยคะ มึงไปบอกเรียบร้อยว่าบ่ให้ตื่นให้ท้วง
เออ จังนั้นเขาเจ้าเคยเนาะ
หน้าแปลก <coughs> สุขสบายดีท่านผู้ชม เหตุการณ์อยู่ซ่องยายเงิง จักเหตุการณ์อีหยัง โผล่มาฮอดซ่องบ่าวฝั่งลาว ย้านเพิ่นสิว่ากูเกาะกระแสอีกซะเนาะ
เอ้า บ่ได้เกาะ
จักเด้อ บ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวว่าเป็นอีหยัง
บ่ได้เกาะพี่น้อง
มีแต่ว่าอยากฝากเงินมาให้ยายว่าซั่น ก็เลยฝากมา เออ ฝากก็ฝากว่ะ บักขามหวานบ่
บักขาม ผักโขมผักเค้ก ผสมไว้ว่า
เฮ้ย บักขาม
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ นะคะ
เออ พันธุ์ใหญ่นะวะ
เออ
ขามส้มพันธุ์ใหญ่วะ
เออ
พันธุ์เนื้อแล้วเขาเอาไปอันแช่อิ่มมันเด้ ดองนะ
นี่แล้ว พันธุ์นี่แล้ว เนื้อมันคักๆ นะ
เออ สำหรับพันธุ์ไว้ดอง
ซุย มาอันเล่าเรื่องคร่าวๆ ก่อนดู เป็นหยังก่อเหตุการณ์นะ
เหตุการณ์นะ มีโจรขึ้นเฮือนพี่น้อง ทั้งที่พากันนอนเลียนหลับจาบอยู่ค่ะ บ่มีไผฮู้เมื่อพอคน เครื่องของนะ เขาก็ค้นกระแจกกระจุยจนเบิด
บ่แม่นโดนวางยาติ
บ่แม่นโดนลมควันบ่เฮ้ย
นั่นแหละ ก็สงสัยกันอยู่
มึงดูเฮ้ย เฮ้ย สังเกตดูดอกมะม่วงนะ ต้นนี้กับต้นนั่น อลีอลอกระดอกกระเดี้ย ซุย บ่แม่นเขาอยู่เต็มเฮือนอยู่บ่
เออ
ฮะ
ก็บ่เต็ม มีแม่ แม่อาทิตย์แน่
ไผเกาะ
แม่อาทิตย์ แล้วก็สิงคโปร์ แล้วก็กับอันดาว บ่ทันได้มีสี่คนในเฮือน อยู่กันสี่คน
แล้ว
พี่น้องเขาเจ้ามาให้กำลังใจลาวหั่นแหละ
แล้วตอนนั้น ตอนนอนน่ะ นอนกันอยู่จักคน
ตอนนอนนะ นอนกันอยู่ห้าคน เด็กน้อยน่ะสาม เด็กน้อยน่ะสาม ผู้ใหญ่น่ะสอง แต่บ่มีไผฮู้เมื่อหยังเลย
อันนั้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเฮาสิเว้าสู่พี่น้องฟัง จักหน่อยเพิ่นสิบ่เข้าใจว่าคืออีเรื่องอีหยังเพิ่นว่า พอดีมีคนขโมยขึ้นเฮือน ขึ้นเฮือนแล้วไปลักเงินลักโทรศัพท์บ่ หรืออีหยังแหละ หั่นแหละ ก็เลยมีอันผู้สงสารเพิ่นก็เลยแชทมาว่าสิฝากเงินมาให้ มันย่างไปไสบาดนี้ เดี๋ยวสิไปถามเลาเป็นแนวใดเหตุการณ์ เพิ่นฝากฝังมานำเฮา เฮากะมาหั้นแหละ บ่ยากดอกทางนี้นะ แล่นเจิดใต้เจิดเหนือได้เบิด เพิ่นฝากมาให้น่ะ 500 มาให้กำลังใจเนาะ เห็นเลาฮ้องเลาไห้อยู่ละว่าในซ่องยายเงิงมื้อวานนี้ หมาสิบ่ขอลายเซ็นกูบ่วะ หือ มีหมาอยู่บ่เนาะ บ่มัก บ่มักเด้อ คันหมาขอลายเซ็น
นี่นะ บ่ไปโรงเรียน ตี บ่ไปโรงเรียน
ไป ไปแล้วก็สิเมือนี่ เอ้า
สอนก๋วยเตี๋ยว
หน้าที่ของเฮา ก็ โอ้ย มึง
เขียวนั่น
ก๋วยเขียวเป็นหยัง
ดีมันหลายอยู่ครับ
สบายดี สบายดี เป็นแนวใดเกาะ
ลองเหตุการณ์ให้เบิ่งดู
ของเสียบ่พี่นาง
เขามาลักเงิน กระเป๋า
อยู่ในห้องพู้นบ่
อยู่ในห้องพู้น เขาไปค้นเอาเบิดเลยะ
บ่ได้ล็อกติ พากันนอนน่
บ่
งับเขาแล้ว
งับเขาไว้ คงนอนอยู่นอก คนบ่ได้อยู่ในฮะ
แล้วบาดนี้นี่นะ
นอนน่ะ นอนทางพู้น
เออ บาดของแค่นี้เขาก็ค้น บ่ทำมีไผฮู้เมือ
นี่นอนในกกเสานี่แม่เฒ่า
นั่นนี่โทรศัพท์
โทรศัพท์ก็เสียบ
แม่ตู้ก็นอนอยู่นี่
เอาลงใส่นี่ เขาก็ถอดเอาไปเบิดเลย ทั้งโทรศัพท์ทั้งแนวสากเอาไปเบิด
แล้วเขาค้นของเพิ่นแถวนี้เต็มอยู่
ข้างในน่ะ
แถวตีนนี่เขาก็มาค้น ทางในเขาก็เข้าไป
ทางในก็ค้นหมด
โอ้ เงินหลายปานใดอะนะ
เงิน 2 ล้าน
ป๊าดโต สามารถสิใช้
เตรียมไว้สิเฮ็ดบุญ
2 ล้านกีบเด้อพี่น้อง บ่แม่น 2 ล้านบาท <laughs> สิว่า 2 ล้านบาทเนาะ
แม่เหยียดแข้งแล้วลูกเอ้ย ขอโทษ
เออ นั่งโลด
เจ็บตีน ตีนเพิ่นอันนะ
คันคดเข่าก็บัดบ่ได้ นางเฮ็ดนี่ก็ได้ลูกเอ้ย กูว่าแนวนั้นแนวนี้เด้อ
นี่สุยอยู่ในไสบัดนี้
กูว่าแนวนั้นแนวนี้ แล้วมาจอบเนาะ ได้ยินข่าว
เพิ่นสิเฮ็ดบุญซะบ่
สิตั้งกองบุญมื้อ 7 ค่ำนี่
เขาผัดมาเอาซะ
เออ ว่าสิเฮ็ดบุญอยู่แล้ว
ผีเพิ่นมาเอาก่อน
ขโมยขึ้นก่อน
เออ
อันนี้ก็สิเฮ็ดบุญแล้วกัน สิเฮ็ดบุญให้ กองบุญให้พ่อให้แม่ แม่อยากได้อันกองบุญนำแม่ตู้ เจ็บโซ ไปเบิ่งหมอดูหมอเดา
เพิ่นเจ็บเพิ่นโซแล เพิ่นอันนั้น
นับดู
เพิ่นบ้า
500
กองบุญว่าซั่น
500 บาท 500 บาท 500 บาท
เพิ่นฝากเงินมาให้ทางฝั่งไทย เพิ่นละให้กำลังใจ
เอา
สบายดี
สาธุละ
สาธุแหละ
ให้ห่างให้มี
ให้มีเด้
เงินตั้ง 2 ล้านเนาะ ส่ำมันสิใช้ เออ
ให้พรเพิ่นอีกลูกเอ้ย น้องเอ้ย ลูกเอ้ยลูกน้อง
สาธุ ทานมื้อเช้าให้ลาวขะไลเข้ามื้อแลงเด้อลูกเอ้ย ไปไสก็ให้เจ้าลงแต่คุ้มเงินคุ้มคำ สาธุ
เอาไปได้แต่เงินกับอันโทรศัพท์บ่ โทรศัพท์จักเครื่อง
โทรศัพท์ข่อยเครื่องนึง ข่อยสากเนาะ อันนี้กกเสานี่นะ
พากันนอนจักคนเอานะ
หกคน
นอนห้าหกคน ทั้งเด็กน้อย
เต็มนี่เลยแม่นบ่
เรียงเต็มหมดเลย
ป๊า
ด เมื่อคนยังว่าไป
ตีนยันกกเสาอยู่ได้ จังว่าบ่ฮู้เมือนอนนั่น
ถ้ามาเปิดประตูก็
ถ้าแม่นว่าป้าเพิ่นเผลอนั่นก็
ตื่นยามมื้อเช้ามาจั่งฮู้
ตื่นยามมื้อเช้ามาแล้วว่าสิเอาเงินไปซื้อแฟบว่านะ ลงไปซักเครื่อง ถามไปเอาเงินไปซื้อแฟบไปค่ะ ขึ้นมาเลยแม่ เงินเจ้าอยู่ไส
ตะกี้น่ะเพิ่นว่าคิดว่า
เอาก็อยู่ในหม่องเก่าหั่นแหละว่ะ
เพิ่นก็ได้ แล้วเพิ่นมีแบตสำรองแล้วเพิ่นบ่สากเพิ่นน่ะ
เจ้าขึ้นมาหาเบิ่งเองเด้อ เฮาบ่เห็นว่าซั่นเงิน ขึ้นมาโลด เขาเอาไปเบิดแล้ว
เรียบร้อย
ว่าตะกี้ว่าโทรศัพท์ก่อน ออกไปเบิ่ง
ก็มาก็วูก็เว้หาโทรศัพท์ก็บ่มี พี่ช้างก็บ่มีบาดนี้
แม่นแล้วติ เออ
แม่นแล้วว่ะ
แม่นแล้ว
เขาไปเมื่อไหนก็เขาค้นถุงน่ะ ค้นจนหมดถุงใด
เขาค้นขังลีล้อนี่
เออ
ค้นออก
เขาขึ้นมา
เสื้อผ้าเขา
จนแบบเขาหมดเมื่อยค้นนะตาเบิ่ง
ใช่แต่เขาเจ้า
สิเป็นห้องนอน ห้องเก็บของ
คนกองอยู่กัน
แม่แพ้เคียน
สิเป็นครัวเรา
เอาเขาค้นเขาก็ต้องเปิดไฟเหรอวะ เอาเขาเยื้องเอาเนาะ
จังแล้วเขาสิเอาไฟฉายมานำ
ยันเขาเยื้องเอา
คันว่าเงินต้นสิเพิ่นนอนบ่ฮู้เมื่อที่ และประตูน่ะอัดธรรมดา แต่ไขธรรมดาน่ะมันก็ดังอยู่กึก ของอันงับไว้แล้วก็เอาอันนั้นมัน
ลองอัดมันก็เอา อัดแล้วก็เฮาเอาแงบไว้
เอาแงบไว้ มันก็
นะ คำเฮาไปเปิด
มันสิออกง่าย เขาบ่ดึงมันแฮงน่ะบ่
เอาอันนั้น
เอาอันนั้นงับเด้
เออ อันนี้งับไว้
เออ ลองเปิดดูคำอัน
มันก็ต้องได้ยินแหละ
มันก็กึกกากเฮากันได้ยินเลยเนาะ อันนี้นอน
เขาคือสิลมควันเพิ่นเรียบร้อยไปนะมึงส่งเนาะ
หน้าทางหัวก็คือปืนเขาสิปอนมาไต่พยาง
แจ้งที่ล้อจะได้ฮู้เมื่อ
มื้อนั้นใด
ฮู้เมื่อเลยได้
อ๋อ
จนแจ้งค่ะไอ้นี่ แต่เก่าแม่ตู้นั้นลาวลุกมาตั้งแต่ 4 โมง
อันนี้บ่ขี้บ่เหี่ยวเบิดคืน
อันนี้จะ
จน 5 โมงเขาว่าลุกนะแม่
จนแจ้งเบิดแล้ว ลุกมานึ่งข้าว เอ้า แม่ยังบ่ตื่น แต่เก่าลาวลุกก่อนข่อยอีก
โอ้ จะแม่นสาดเนาะ
นอนม่วนนอนดียังว่า
เงินสิไปทำบุญก็ได้
ยังว่า โอ้ยว่า เอามีอันเฮ็ดบุญผัดเพิ่นมาเอาซะ แล้ว
บุญ
บ่แม่นของเฮา
<laughs>
ของโจรของมาร
แม่นแล้ว คิดแบบนั้นแหละแม่ใหญ่เอ้ย เฮาสิไปจับไผได้เนาะ
เออ เฮาสิไปจับไผได้
นั่นแหละ อันพวกตำรวจมาว่าอันสงสัย จักแล้วว่ะ บ่ได้สงสัยไผว่า เฮาก็บ่จัก
อ๋อ แจ้งตำรวจบ่
เฮาก็ไปเขตมื้อวานนี่นะ ไปแจ้งตำรวจ เขาเจ้าก็มามื้อวาน
ลงบันทึกประจำวัน
ลงบันทึกไว้ เขาเจ้าก็มาเบิ่ง เขาเจ้ามาไขก็บ่ฮู้เมื่อบ่ เพราะว่าบ่มีไผเห็น โอ้ย กำเห็นมันก็สิ
ได้สิเอาได้เนาะ
กำเห็นคนลุกมามันก็เนาะ มันก็
นี่นะ มันมาค้นนำมื้อนี้ก็ยัง
แถวนี้มันย่างไปเบิดทั่วเบิดแถวนี้ ค้นแถวบ่อนตีน
หน้าถุงสิ้นเพิ่นน่ะ เขาก็ค้น เขาค้นดึงขึ้นมาเบิด
จะนอนอยู่ในปลายตีนอยู่อันถุงก็ได้
ไคแต่ว่าเขาว่าแม่ใหญ่เอาบ่พระ แม่ใหญ่เอาบ่พระ เขาก็ว่าพระก็อยู่ในปลายตีน
ถุงเพิ่นน่ะเขา
มันคือสิแบบว่าย่างค้นแบบตามสบายใจเลยนะเนาะ เบิ่งทรงเนาะ
ถุงน่ะ ถุงเขาเอาไปเบิด
ถุงอีหยังอะนะ
ถุงเงิน
โอ้ย กระเป๋าเฮาพายเด้
กระเป๋าเนาะ
กระเป๋าลูกแม่ก็เอา กระเป๋าแม่ก็เอา
เขาก็
อ๋อ
เอาเบิดสองกระเป๋า สิว่ามีเงินเบิดสองกระเป๋าบ่จัง
มันมีเบิดสองกระเป๋า เงินข่อยก็ 500,000 อยู่ละ
เห็นบางคนว่าคอมเมนต์บอกว่า คนอันแหละ จังหวัดมันฮู้จักบ่อนไว้เงิน สิบ่ฮู้จักได้เนาะ มันค้นจนมันเมื่อยเลย
จนมันเมื่อย
แต่คนก็ใช่เบิด เฮ็ดได้ซะ
เอ้า มันก็เห็นแหละเนาะ
เฮาก็บ่ได้มีตู้เซฟไปเสื่องมันเนาะ
แม่น
ไว้ใส่ก็ใส่ถุงธรรมดาไว้
ก็บ่เคยมีแบบนี้อีกเนาะพ่อเฒ่าเนาะ มาแต่คราวใดก็บ่เคยมี
อยู่มานี่
บ่เคย บ่เคย
บ่เคย
เนาะ แถวเขตเฮานี่เนาะ บ่เคยมี
10 กว่าปีแล้วเฮาว่า
ก็แม่นแหละ
มาอยู่นี่ 10 กว่าปี
คันแม่นว่าข้อยอยู่กับลูกสองคนแล้วจักสิว่าแนวใด แม่เฒ่ายังอยู่นำ ไคแล้วบ่ ซุมลาวยังอันมื้อนั้นซุข่อยก็นอนสามคนกับลูกเฮ้ย แม่เฒ่าเมือนะ ผัดคืนน่ะผัดมันบ่มาซะ ผัดผู้นี้แม่เฒ่ามา ผัดผู้นี้มื้อแลงมาโลด มันก็มาเอาโลด
มาแต่ไชยบุรี
หากบ่แม่นคนเดียวดอกคิดว่าเนาะ
ข่อยว่ามันบ่แม่นคนเดียวคือว่า
มันต้องมีหมู่มานำแหละ
มีหมู่แหละ ผู้หนึ่งก็เป็นคนซ้อมเนาะ ผู้หนึ่งก็มาซะ คันผู้เดียวมันบ่กล้ามาเอาดอกเนาะ
มันบ่กล้าดอก
คันผู้แต่ผู้หนึ่งทางนี้เขาก็กันหัวบ่
มันก็สิอูดแล้ว หัวมันก็อยู่หั่นเนาะ มันก็อูดขึ้นมาเนาะ มันก็สลบแล้ว คงบ่ได้มีประตูประต่าง นอนก็นอนธรรมดา
เพิ่นมาว่านี่ มันมาเป่าคุยใส่นอนหลับ
ก็แม่นแหละ พวกนี้มันอันนั้นอยู่แล้ว
แต่เก่าลาวเคยลุกเหี่ยนั่นคืนหนึ่งสี่ห้าเทื่อ มื้อเข้ามานั่นบ่ลุกจักเทื่อ ลุกเที่ยงคืนเทื่อเดียวแล้วก็นอน
โหดร้ายขนาดเนาะ
บ่ได้นอน บ่ฮู้เมื่อทีบหยังจักคน
แบบค้นจนเมื่อยค้น เบิ่งนะทรง
เขาค้นจนเขาเมื่อยค้น
โอ้ เหยียบแถวนี้มันก็ยังดังแหละนะเนาะ
มันก็ดัง
ฮะ เออ
คันแม่นเฮาบ่เป็นหยัง เฮาก็คือสิบ่ฮู้เมือบ่ เขาขึ้นมาเนาะ
โอ้ มันต้องฮู้เมืออยู่แล้วแหละ
ฮู้เมือนะ แต่หนูแล่นอยู่สิได้ เฮายังฮู้เมือ
อ๋อ
ดึกเนาะ
เบิ่งแมวฮ้อง
ขอบใจผู้ใจบุญที่
ก็ยังได้ยิน ยังฮู้เมือ
ส่งกำลังใจมาให้เพิ่นนั่นล่ะเนาะ เฮาก็สิได้เมือแล้วล่ะ ขอบใจหลายๆที่ติดตาม ไป ซุย
ไป ลูก ไปเมือ